ร้านแรกของเราวันนี้นะคะ ก็นั่งรถเมล์มาจากจิมซาจุยนะคะ ก็ประมาณสัก2ป้ายนะคะ เดี๋ยวเรามาทานห่านย่างกันค่ะ ร้านนี้นะคะจะอยู่ย่าน Jordan นะคะ ราคาไม่แพงนะคะ แถมอร่อยด้วยค่ะ ทริปนี้นี่มากันหลายคนนะคะ เพราะฉะนั้นอาหารเนี่ยน่าจะหลากหลายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะโอเคค่ะ เราสั่งกันมาแล้วเต็มโต๊ะเลยทุกคน
ครับ
เราสั่งอะไรกันบ้างลุงเด้ง
มีหมูย่างนะครับ หมูแดง แล้วก็มี่ไก่ต้มครับผม
ใช
ไก่ต้มที่ฮ่องกงนี่ต้องเป็นผิวสีเหลืองๆนะครับ แล้วก็หมูแดงนี่ต้องแบบฉ่ำๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รสหวานๆนะครับ แต่นี้ห่านย่างมาแล้วครับ ครึ่งตัว
ใช่ค่ะ ปกติเรามากัน2คนนะเราก็จะสั่งเป็นข้าวราดนะคะวันนี้นี่ <laughs> มากันแบบเยอะมากเลยเราจัดเต็มมากแล้วก็ป้าไก่ก็สั่งเป็นชานมฮ่องกงร้อนๆแบบนี้ค่ะแก้วที่ฮ่องกงว่า
ใช่ วันนี้เราสั่งหนักมากเลยนะเนี่ยบอกให้ ชิมอะไรไปแล้วว่างอ่ะ
signature มากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราสั่งอาหารแล้วนะคะ เราสั่งน้ำเพิ่มนะคะ เขาก็จะคิดแค่แก้วละ12 เหรียญเท่านั้นเองค่ะนี่ค่ะหมูแดง
ย่าง อ่ะลุงอ้วนอ่ะมา
น่าทานไหม หมูแดงเขาก็จะ นิ่มๆเนาะแล้วก็ มันแทรกแบบนี้เลยค่ะ เมนูไฮไลท์ของที่ร้านนี้ก็น่าจะเป็นห่านเลยนะคะ ทุกคนนี่ด้านหลังป้าไก่นะคะ มีประมาณ 30-40 ตัว
ไม่ใช่ครับข้างล่างมีอีกชุดหนึ่งครับ
ที่ยังไม่เสร็จ เออใช่ มีเป็น100ตัวเลยนะที่ยังไม่เสร็จนะคะ แล้วก็ที่อยู่ด้านหน้าอีกเป็น10 ตัวเลยค่ะทุกคน
อันนี้ไก่นะครับ อันนี้ครึ่งตัวครับ แล้วก็นี่ดูลักษณะดูโง่เฮงนะครับ นี่คือฮ่องกงชัดๆเลยนะครับ ไก่เนี่ยต้องกินกับต้นหอม อันนี้ไก่ต้มนะครับ
ตกลงกันแล้วว่าสั่งแค่นี้เดี๋ยวตอนนี้เราต้องมีอีก2 ร้าน
ผมอร่อยว่ะ
ตอนนี้มาซัดกัน
ดีไหม
อร่อยจริง อร่อย
อร่อยไม่อร่อยนะคะ ก็คิดดูแล้วกันค่ะเราสั่งห่านซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ
เอามุมนี้ไหมครับจะได้เห็นเนื้อ
มาดูจาน2กันนะคะ นี่ค่ะ อร่อยจริงค่ะทุกคน ค่าเสียหายมื้อนี้นะคะ 952 เหรียญค่ะ ทั้งอิ่มทั้งอร่อยเลยนะคะ ร้านนี้นะคะเขาจะรับแต่เงินสดอย่างเดียวนะคะ หน้าตาหน้าร้านก็แบบนี้เลยนะคะ หาไม่ยากค่ะ ลุงเด้งป้าไก่ทำรีวิวไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวป้าไก่จะแปะลิงก์รีวิวไว้ที่ด้านล่างค่ะ วิธีการเดินทางนะคะ ก็ง่ายๆเลยส่วนใหญ่เราจะพักที่จิมซาจุ๋ยใช่ไหมคะ ตรงนี้จะเป็น Jordan นะคะ ถ้านั่งรถไฟฟ้ามาก็คือ1สถานีเท่านั้นเอง ออก Exit A นะคะ ส่วนถ้าเกิดว่ามารถเมล์นะคะ ก็ประมาณ2ป้ายค่ะ ร้านนี้นะคะจะเปิดตั้งแต่7โมงเช้านะคะ ปิดเที่ยงคืนค่ะ เพราะฉะนั้นเช้ากลางวันเย็นนะคะ คิดไม่ออกนะคะ ก็แวะมาทานกันได้เลยค่ะ มาต่อกันที่ร้านที่2นะคะ ก็ไม่ไกลจากร้านเมื่อกี้เนาะ
ใช่ครับเดินมาแค่1นาทีนะครับร้านโจ๊กหนึ่งในตำนานเลยนะครับแล้วก็เมนูนี้ครับเป็นเมนูหนังปลาครับหนังปลาเมนูนี้นะครับรสชาติมันจะกรึบกรุบกรุบกรุบเลยนะครับต้องเป็นคนที่ลวกเป็นด้วยนะครับถ้าลวกไม่เป็นนี่จะไม่ได้ texture แบบนี้เลยนะครับ
อันนี้เป็นปาท่องโก๋นะหมดนี้ก็คือ 11 เหรียญค่ะ
เนื้อปลาสไลด์เนี่ยเขาใช้เนื้อปลาใส่ไปในหม้อแล้วก็เอาโจ๊กตามเลย แล้วก็สุกเลยสุกพอดีเลยนะครับ กระดูกปลาทอด โอเค อันนี้คือหนังปลานะครับมาชิมกันครับว่ามันจะกรุบขนาดไหนนะครับ โอ้แม่งกรุบเกินไปว่ะ
หนังปลาหรือแมงกะพรุน
กระดูกปลาทอดสำหรับสายดื่มนะครับเอาไปเป็นกับแกล้มได้เอาไว้แทะนะครับ อันนี้ของป้าไก่ปลาอันนี้ของลุงเด้งนะครับ อันนี้เป็นโจ๊กปลานะครับเป็นเนื้อปลาสไลด์นะครับจริงๆเนี่ยมันก็ไม่มีกระดูกหรอกแต่ว่ามันก็ในเมื่อมันเป็นปลาเนี่ยมันก็จะมีหลงๆไปบ้างนะครับ
ต้องระวังนิดนึง
ลูกชิ้นหมูครับ เนื้อโจ๊กจะนุ่มๆอร่อยมันไม่ได้ข้นมากนะครับแต่ว่ากินกับปลาอร่อย
ประมาณนี้นะคะเรามากันหลายคนนะคะแต่ว่าร้านนี้คือร้านที่2แล้วนะคะเดี๋ยวจะไปต่อร้านที่3อีกเพราะฉะนั้นเราก็สั่งมาแค่ 4-5 ชามนะคะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราเคลียร์โจ๊กก่อนนะคะหน้าร้านนะคะมีมาตรฐานเปิดพิสดารของไทยด้วยนะทุกคน
ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่อร่อยมากเลยนะครับแล้วก็ราคาก็รับได้เลยนะครับใครอยากกินโจ๊กปลานะครับมาร้านนี้ครับอยู่ตรง Jordan
เราคงยังอยู่ที่ย่าน Jordan นะคะด้านหลังของลุงเด้งป้าไก่นี้นะคะคือ
ครับผม
Temple Street ค่ะ
ใช่ครับและวันนี้นะครับเขาก็มีงานรวมสตรีทฟู้ดนะครับของฮ่องกงนะครับทั้งหมดเนี่ยครับเราดูคร่าวๆเมื่อกี้ป้าไก่20
ใช่
กว่าร้านเลยนะครับ
ใช่ค่ะนี่ด้านหลังนู้นเลยนะคะแล้วก็จะบอกว่าสตรีทฟู้ดแนวนี้นะคะที่มาวางเรียงขายกันเยอะๆแบบนี้นะคะที่ฮ่องกงที่นี่น่าจะเป็นที่แรกแหละ
นี่เลย ครับ ครับผม
โอเคค่ะเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูข้างในกันค่ะมีอะไรน่าทานเยอะเลย
มาเลยครับ อย่างร้านนี้นะครับเขาขายนี่ครับไส้กรอกย่างนะครับอันนี้เนี่ยเป็นไส้กรอกแบบฝรั่งนะเรามองไม่ผิดนะครับโอเคส่วนร้านนี้นะครับก็เป็นร้านต้มเครื่องในวัวครับผมนี่แล้วก็มีพวกหัวไชเท้าต้มนะครับราคาก็เริ่มต้นที่50 เหรียญเองนะครับนี่ครับไส้เยอะแยะเลยนะครับอันนี้ก็แบบมีทั้งแบบเผ็ดและแบบไม่เผ็ดนะครับร้านถัดไปนี่ป้าไก่ลูกชิ้นแกงเดือด
รู้สึกคนจะเยอะด้วยนะร้านนี้อุ้ยเขาต่อคิวกันด้วยอ่ะลุงเด้งด้านหลังอ่ะ
ครับใช่ใช่ใช่นี่คือหน้าร้านนะครับแต่ว่าหลังร้านนี้เขาต่อคิวกันเกือบ10 คนเลยนะครับ
ใช่ค่ะราคาก็ไม้ละ10 เหรียญ 15 เหรียญ
10 เหรียญ15 เหรียญไอ้สีแดงๆนี่เป็นไส้ทอดนะฮะ เครื่องในเสียบไม้ต้ม ร้านนี้จะเป็นปลาหมึกผัดแกงเดือดนะครับจากร้านอื่นเขาเป็นลูกชิ้นใช่ไหมอันนี้เป็นหน่วยปลาหมึกผัดแกงเดือดเลยครับ หมูย่างซอสสเต๊ะนะครับ
ต่าง อุ้ยกลิ่นหอมมากเลยลุงเด้ง
โอ้ ถ้าเพื่อนๆได้กลิ่นเหมือนลุงเด้งป้าไก่นะแบบว่านี่มันคือกลิ่นของสตรีทฟู้ดฮ่องกงแบบลอยมากระแทกหน้าเลย
ใช่ใช่ นี่ค่ะ ร้านต่อไปนะคะ เป็นอาหารอินเดียค่ะ
ปานิปุริ
30 เหรียญนะคะ อันนี้ซาโมซ่าก็ 40 เหรียญ
โอ้ย 30 เหรียญ40 เหรียญฮ่องกงนี่ก็ไม่กี่ตังค์เลยนะ ถูกมาก
นี่
แล้วร้านนี้ก็เป็นร้านซีฟู้ดนะครับก็จะมีหอยนางรมตัวใหญ่เลยนะครับ ปิ้งย่างอยู่บนกระทะนะครับ แล้วก็มีหอยผัดนะครับ มีเมนูกุ้งทอดด้วยนี่
อันนี้นะคะก็จะมีบิยานี่นะคะ เคบับข้าวผัดอะไรประมาณนี้นะคะ
ครับ อันนี้เป็นพวกร้านขายหอยทอด ร้านนี้ต้องเป็นอาหารไต้หวันแน่ๆเลยครับ เพราะว่าจะมีกุนเชียง แล้วก็มีซาลาเปาแบบซาลาเปาอบโอ่งแบบไต้หวันด้วยนะครับ แล้วก็จะมีข้าวหน้าหมูสับ
ร้านนี้ก็เป็นร้านของทอด ราคาเริ่มต้นก็ประมาณ 15 เหรียญ 20 เหรียญนะคะ
อันนี้ก็เป็นการต้มกาแฟแบบอาหรับนะครับเขาเอามาต้มในทรายเนี่ยครับ
นี่นะคะ Turkish Sand Coffee นะคะ ราคา 39 เหรียญค่ะ
嗰個燒賣魚蛋係咪都係喺後邊？
One fish ball and one ซิ่วไหม เราสั่งเป็นลูกชิ้นปลานะคะ กับขนมจีบค่ะ ก็ราคาเนี่ย ชุดละ 10 นะคะ เรารวมกันก็ 20 เหรียญค่ะ โอเค thank you ตอนแรกเข้าใจว่าคิวยาวนะคะ ปรากฏว่าที่คิวยาวอ่ะเขาทานไส้กัน
ไส้ทอดไส้ทอด
Fish ball นะคะ 6 ลูก 10 เหรียญนะคะ ส่วนขนมจีบเนี่ย 4 ลูก 10 เหรียญค่ะ ชิมเลย ความเผ็ดเนี่ยเข้าไปในลูกชิ้นเลยค่ะ ทานเดินเล่นชิลๆแถวนี้นะคะ ก็ 20 เหรียญเอง
Pan fried pork bun นะครับ ก็ 3 ลูก 35 เหรียญครับผม อันนี้ก็จะเป็นซาลาเปานะครับ แล้วก็เข้าไปย่างบนกระทะครับ
แดง
ไส้หมูสับครับนี่ได้มาแล้วครับทั้งหมดก็ 3 ลูกเลยนะครับ อันนี้เป็นจิ๊กโฉ่วนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นชิลลี่ครับ
หน้าตาน่าทานมากเลยอ่ะ
อร่อยว่ะ
โอ้ไส้แน่นๆเลยอ่ะ
อร่อยตรงก้นนี่มันเกรียมๆ
กรอบๆหน่อยใช่ไหม
อร่อยอร่อยว้าวตอนแรกนึกว่าลูกละ35 เหรียญแอบแพง แต่พออ่านป้ายดีๆก็บอกว่า3 ลูก 35 เหรียญอันนี้โอเคน่ารักมาก
<laughs> ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจบจากนี้นะคะ เราจะไปทานอาหารค่ำกันนะลุงเด้ง
ไม่รู้จะไหวเปล่า
<laughs> ก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะ
ครับผม
แถวนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นสีสันใหม่ของฮ่องกงนะคะ ก็มาทานชิลๆนะไม่ต้องแบบคิดว่ามันจะต้องแบบอร่อยเลิศเลอนะ
มา ชอบร้านไหนก็กินร้านนั้นครับแล้วก็ไม่ต้องกินเยอะนะครับกินแบบชอบร้านไหนก็กินร้านนั้นแล้วก็แบบชิลๆให้รู้ว่าบรรยากาศสตรีทฟู้ดที่แบบว่าที่เขาเอามารวมกันไว้ที่เดียวกันเนี่ยอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่ค่ะ บรรยากาศดีมากนะ แล้วก็ตอนนี้ช่วงนี้ที่เรามานี่อากาศดีด้วยนะคะเย็นๆแบบชิลๆเดินเล่นนะคะ
ครับ
ก็แวะมากันได้นะคะ ไม่ไกลจากจิมซาจุยนะคะ เพียง 1ป้ายสถานีรถไฟฟ้าเท่านั้นเอง
ครับ ใช่ครับผม
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่อาหารค่ำดีกว่า
โอเค ครับผมบ๊ายบาย
Let's go ได้เวลาอาหารมื้อค่ำแล้วทุกคน แต่ละมื้อนี่ติดๆกันเลยนะคะ วันนี้เราจะมาทานเป็นข้าวอบหม้อดินนะคะ เป็นร้านสีเหลืองร้านนี้ค่ะ จริงๆมีอีกหนึ่งร้านนะคะ อยู่ซอยถัดไปค่ะป้าไก่เคยรีวิวแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าไก่แปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างให้ค่ะ แต่ร้านนี้ลุงเด้งป้าไก่ก็เคยทานแล้วนะ มีรีวิวด้วย แต่ว่าหลังจากที่เปิดประเทศมาก็ไม่ได้มาอัปเดตความอร่อยเลยค่ะ วันนี้ก็ <laughs> ได้ฤกษ์ดีนะคะ นี่ดูหน้าร้านนะคะ แล้วก็คิว ลุงเด้งอยู่ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะใช้เวลากี่นาทีนะคะ แล้วก็เข้าไปทานอาหารค่ำกันค่ะ นี่ไงเรามาตรงนี้ตอนทุ่มครึ่ง ตอนนี้ยังไม่2 ทุ่มเลย <laughs> ครึ่งชั่วโมงผ่านไป
อ้าวครึ่งชั่วโมงเหรอ ทำไมเหมือนนานมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราก็น่าจะได้เป็นคิวถัดไปแล้วค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศในร้านนะคะ คนเต็มร้านค่ะ
Seven, this one pork chop and chicken. โอเค
And pork chop 啊。
Pork and chicken ของ เรา
Okay, you total order four rice 嚇。
ได้มาแล้วนะคะ วันนี้เราสั่งมาทั้งหมด 4 หม้อนะคะ
โอ้อันนี้เป็ดตากแห้ง
ข้าวอบหม้อดินหน้าหมูกับไก่นะคะโอเคค่ะ ได้มาแล้วเราก็ต้องใส่ซอสนะคะ เพิ่มความอร่อยค่ะ
พอเดี๋ยวเค็ม
จากนั้นนะคะก็ปิดฝาอีกสักนิดนึงนะคะ
ใส่ไหมครับ
ว้าว น่าทานมากเลย
ว้าว การร้อนต้องใส่ให้ครอบสีดำเลยนะครับ มันต้องสีเข้มๆอ่ะ
ใส่เข้าไปอีกนะคะ เพิ่มความอร่อยค่ะ เหมือนที่นี่สีมันจะไม่ค่อยดำป่ะ
พอละ ที่นี่สีไม่ดำ
มาชิมกันนะคะ
ก็ตักใส่ถ้วยนะครับเขาจะมีถ้วยแบ่งมาให้แล้ว
ใช่ค่ะ ซีอิ๊วร้านนี้จะออกหวานๆหน่อย
ออกหวาน
เราใช้เวลาในการรอคิวนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็ได้โต๊ะแล้วเรียบร้อยก็มานั่งรอข้าวอบหม้อดินอีกก็น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ ถ้าส่วนตัวนะป้าไก่ว่าร้านนู้นอร่อยกว่า ก็มาลองได้ค่ะ ก็คือคน local เขาก็ทานกันเนาะ เราเห็นคิวยาวๆ
ก็คนฮ่องกงเขากินกันแบบนี้
แล้วก็มาต่อคิวทานค่ะคิว ทั้งหมดนะคะ สั่งมา 4 ชามนะคะ กับหอยทอดนะคะ 473 เหรียญค่ะ ก็ณเวลานี้นะคะ ก็ยังมีคิวอยู่นะร้านนี้ ก็ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครอยากทานข้าวอบหม้อดินนะคะ ก็ลองมาทานดูแล้วกัน ร้านนี้ก็เป็นร้านดังเหมือนกันแหละ แต่ว่าวันนี้รู้สึก
ฝีมือตกไปหน่อย
ฝีมือตกไปหน่อยนะคะ ถ้าถามลุงเด้งป้าไก่นะ ป้าไก่ชอบร้านฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นเนี่ยเป็นร้านข้าวอบหม้อดินคนก็เยอะเหมือนกันแหละ แล้วก็ลุงเด้งป้าไก่ทำรีวิวไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวป้าไก่แปะลิงก์ไว้ด้านล่างค่ะ ก็ลองมาทานเปรียบเทียบดูนะ ชอบร้านไหนก็ ทานร้านนั้นแล้วกันค่ะ โอเคค่ะ ไปค่ะ วันนี้นี่คือเต็มอิ่มมากๆเลยนะคะ 3 ร้านนะคะ กับอีกกี่ร้านก็ไม่รู้สตรีทฟู้ดค่ะ <laughs> วันนี้ก็ต้องขอตัวกลับเข้าโรงแรมก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ